สวัสดีครับ เอฟ ซี Star Today ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับ เอฟ ซี กันในคลิปนี้ ผมนำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลงคลิปไปกับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูลหวยฮานอยทั้ง สามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมเคยนำเลขสูตรที่ได้คำนวณแล้วประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด สาม ตัว สอง ตัวและชุด สองทางให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ สาม ตัว สอง ตัวบนล่างไปในทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกเวลา สิบเจ็ดถึงสิบเจ็ด สามสิบ นาที สามถึงออก สี่ สี่ เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สอง ล่าง สาม สอง ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกเวลา สิบแปดถึงสิบแปด สามสิบ นาที สามตัวออก สี่ เก้า สี่ สอง เก้า สี่ สอง ล่าง ห้า เจ็ด และผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกเวลา สิบเก้าถึงสิบเก้า สามสิบ นาที สามตัวออก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ล่าง สาม ห้า นี่คือผลงวดล่าสุดนะครับ วันที่ สาม มกราคมครับ มาสรุปเลขเด่นครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผลแนะนำเลขท้ายสามตัวของหวยฮานอย ปกติงวดล่าสุดซึ่งออก สี่ เก้า สี่ มาคำนวณในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับนำเลขสี่หลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นครับได้เลขจากสูตรที่คำนวณหลักร้อยแล้วสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีสาม ห้า แปด ศูนย์ สาม ห้า แปด ศูนย์ หลักสิบครับนำเลขเก้าหลักสิบงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นและเลขจากสูตรคำนวณหลักสิบได้สี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์และหลักหน่วยครับ นำเลขสี่หลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นและเลขจากสูตรคำนวณ หลักหน่วยไว้สี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม เจ็ด แปด สอง สาม เจ็ด แปดนี่เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยครับมาดูการจับคู่จุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัวสอง ห้า เจ็ด ศูนย์จับคู่หลักหน่วยสี่ตัวสอง สาม เจ็ด แปดจะได้ชุดสองตัวหวยฮานอยดังนี้ครับสองวันสิบจับหลักหน่วยสี่ตัวไอ้สอง สอง สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด ห้าวันสิบจับหลักหน่วยสี่ตัวครับไอ้ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ดวันสิบจับลูกหน่วยสี่ตัวไอ้เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด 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 แปด ศูนย์วันสิบจับลูกหน่วยสี่ตัวครับเอศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดทั้งหมดในชุดสองตัวบนจับคู่ไว้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆสองตัวบนมาลุ้นกันว่าสิบหกชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับในสิบหกชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ผมแนะนำสูตรประเทียบใบชนมาตัดจากสิบหกชุดสรุปชุดเด่นสองตัวบนได้ดังนี้ครับจุดเด่นที่ตัดมาครับสรุปก็จะมี เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ครับเจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ชุดสี่ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวบนชุดตรงๆตัดมาจากสิบหกชุดมาลุ้นกันครับว่า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดจะมาหรือไม่หรือจะอยู่กลุ่มสิบหกชุดนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวนี้ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับ โดยชุดสามตัวบนกันต่อครับในชุดสามตัวผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยหลักร้อยตามสูตรคำนวณสี่ตัวครับสาม ห้า แปด ศูนย์ สี่ตัวนี้ครับดึงสองตัวครับดึงเลขสามตัวหนึ่งครับดึงเลขห้าตัวหนึ่งวางหลักร้อยครับ ผมจะนำสามในห้า สองตัวมาจับคู่กับชุดเด่นสองสี่ชุดเจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดจะได้ชุดสามตัวหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนนะครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้สามวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองสี่ชุดได้สาม เจ็ด สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด ห้าวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองสี่ชุดได้ห้า เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เจ็ดทั้งหมดแปดชุดครับนี่คือชุดสามตัวชุดตรงๆแปดชุดมาลุ้นกันนะครับว่าแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่นะครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองกันต่อครับดูชุดสองตัวบนก่อนนะครับ ในชุดสองตัวตามสูตรที่ผมคำนวณจับคู่ไว้สิบหกชุดสรุปชุดเด่นสี่ครับสี่ชุดเป็นเจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดชุดเน้นนะครับเน้นไปที่ศูนย์ เจ็ดนะครับเน้นไปที่ศูนย์ เจ็ดครับ ส่วนชุดรองรองที่เจ็ด เจ็ดครับรองเจ็ด เจ็ดเน้นศูนย์ เจ็ดรองเจ็ด เจ็ดนี่คือสองตัวบนครับ และในชุดสามตัวครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้แปดชุดนะครับในแปดชุดนี้ชุดเน้นสามตัวเด่นที่สุดเน้นที่ห้าศูนย์เจ็ดครับเน้นไปที่ห้าศูนย์เจ็ดนะครับส่วนชุดรองรองที่สามเจ็ดเจ็ดครับรองสามเจ็ดเจ็ดเน้นห้าศูนย์เจ็ดรองสามเจ็ดเจ็ดนี่คือชุดสามตัว ของหวยฮานอย มาได้ทั้งสามฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับสูตรคำนวณผมเน้นฮานอยปกติ รอบ สิบแปดถึง สิบแปด สามสิบ นาทีทำการออกนะครับ มาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับ เลขท้ายสองด้านของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุด วันที่สามมกราคมออกห้าเจ็ดนะครับล่าสุดออกห้าเจ็ดครับมาดูหลักสิบและหลักหน่วยครับ หลักสิบนำเลขห้าหลักสิบงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้จากสูตรที่คำนวณหลักสิบไปแล้วสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง สาม หก แปด หลักหน่วยครับนำเลขเจ็ดหลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นครับได้จากสูตรคำนวณหลักหน่วยสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง สาม หก แปด นี่เป็นเลขเด่นนะครับหลักสิบและหลักหน่วยนะครับมาดูการจับคู่สองตัวล่างครับผมก็จะนำหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวหนึ่ง สาม หก แปดจะได้ชุดสองตารางหวยฮานอยดังนี้ครับ หนึ่งวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเอหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สามวันสิบจับคู่หน่วยสี่ตัวนะครับจะได้สาม หนึ่ง สาม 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 หก สาม แปด หกวันสิบจับคู่หน่วยสี่ตัวครับได้หก หนึ่ง หก สาม หก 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 แปด แปดวันสิบจากลูกหวยสี่ตัวครับได้แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดแปด ทั้งหมดในชุดสองตัวล่างจับคู่ไว้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆนะครับในสิบหกชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดจากสิบหกชุดสรุปชุดเด่นสองตัวล่างได้ดังนี้ครับชุดเด่นที่ตัดนะครับจากสิบหกชุดก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปด สี่ครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม และหก แปด สี่ชุด ในสี่ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวล่างชุดตรงๆตัดมาจากสิบหกชุดมาลุ้นกันว่า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม หก แปด จะมาหรือไม่ครับในสี่ชุดเด่นนี้ครับชุดเน้นครับผมเน้นไปที่หนึ่งแปดครับเน้นไปที่หนึ่งแปด รองมาที่หกแปดครับรองหกแปดเน้นหนึ่งแปดรองหกแปดนี่คือเลขท้ายสองตรังของหวยฮานอยครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับทั้งฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรคำนวณสูตรนี้ผมเน้นไปที่ฮานอยปกติในรอบสิบแปดถึง สิบแปด สามสิบ นาทีทำการออกนะครับ มาดูการสรุปหวยฮานอยของงวดวันที่สี่มกราคมครับ ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในชุดสองตัวบนล่างไว้มีดังนี้ครับในชุดสองตัวบนล่างที่สรุปเด่นไว้ก็จะมี เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก สาม และหก แปด ทั้งหมด แปดชุดครับในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตาราง มาได้ทั้งสามฮานอยเลยครับทั้งฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นะครับ มาดูการสรุปชุดเน้นครับสามตัวบนครับชุดเน้นเด่นที่สุดเน้นที่ห้าศูนย์เจ็ดครับ เน้นที่ห้าศูนย์เจ็ด สองตัวเน้นที่ศูนย์เจ็ดตอนล่างเน้นไปที่หนึ่งแปดครับนี่เป็นชุดเน้นครับ และชุดรองครับสามตัวบนครับรองไปที่สามเจ็ดเจ็ดครับรองสามเจ็ดเจ็ด สองตัวรองเจ็ดเจ็ด สองตัวล่างรองหกแปดนะครับนี่เป็นชุดเน้นชุดรองสามตัวสองตัวและสองตัวล่างครับ ในชุดเน้นรองสองตัวบนล่างมีศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด และหก แปดทั้งหมดสี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัว มาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างนะครับเป็นชุดที่ดีที่สุดครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับมาลุ้นกันว่าว่า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด และหก แปด ชุดเน้นรองสี่ชุดนี้จะมาทั้งสามฮานอยหรือไม่ครับ ในแนวทางสูตรคำนวณผมเน้นฮานอยปกตินะครับในรอบ สิบแปดถึง สิบแปด สามสิบ นาทีทำการออกนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับที่ผมได้นำลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ท่านที่ชอบหวยฮานอยจะได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้ จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรหรือไม่ก็รอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้ในงวดประจำวันที่สี่มกราคมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี Star Today ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ในงวดประจำวันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆลิกเด่นนำมาลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโชคดีกันทุกคนนะครับคอยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ